เป็นหน้านะอ่าอ่าอ่าไม่ได้ตื่นสายไม่ได้ตื่นสายอ่าอ่าอรีบอยู่วิธีแปลงฟันในแบบต่างๆให้เสียงภาษาไทยโดยเค้าเกตสตูดิโอ่วาทงดแล้วเนี่ยแปลงไปคุยไปรถโคอติดเลยเนี่ยอีกแป๊บเดี๋ยวก็ถึงแล้วแปลงแบบลุ้งละ แปลงแบบชาชาโอเคเสร็จล้างหน้าด้วยเลยกูแปลงแบบร็วดเร็วเสร็จแล้วเร็วยิ่งกว่าปาร์ตแปดเงี้ยบีบอย่างบรรจงอ้าวแปลงฟันแบบระทมเฮ้ยไม่ทำเงี้ยสัมผัสได้เหมือนกลิ่นสนิมเฮ้ยแปลงฟันแบบรุนแรงอ๋อเลือด แบบผู้เชี่ยวชาญด้านปากและฟันน้ำยาบ้วนปากสุดทรมารอ,อ,อนปากเหล็กกล้า ครบจมงแล้วบ้วนทิ้งได้ทุยขี้เกียจขยับมือเลยมาขยับหัวแทนขอเคขอเคขอเคแอะแอันอแอหอรแอะงอลอดอาหารแอ้แูะแอแปะแอะแูแบบคู่รักได้ ได้มึงได้อืมวูดตุ้ยฮึเออไงละมึงมึงเล่นสกุลนึกว่าสงกรานกูเกือบขนทรายเข้าวัดแล้วไหมล่ะว่ะเป็นหน้าหนะเออเอออืกูถูตัวแม่งเลยแล้วกันอืมอ๋ออ๋โอ๋อฟินอ๋อฟินอืมอืมจักรแล้วด้วยอืมอืมอืมอ้อูอู้อืมอด็กได้ลืมแปลงฟันกามว่ะแปลงต่อก็ได้ไม่เป็นไร